กินเหล้าเหรอทำอะไร
ข้าวครับ
เพิ่งมาจากไหนอ่ะ อยู่นี่ ทำงานไหมวันนี้ เออรีบกินรีบแยกย้ายมันดึกแล้ว
เมื่อไหร่จะเสร็จเมื่อไหร่จะเสร็จ
โอเคครับผม
เมื่อไหร่จะเสร็จ
เดี๋ยวก็เสร็จแล้วครับ
มันจะตีหนึ่งแล้วเนี่ย
ดึกเดินแล้วกินข้าวมันโอ้โหเสียงดัง
ครับผมโอเคครับเดี๋ยวแยกย้ายแล้วครับ
มันเกรงใจคนอื่นเขานอนอยู่ห้องติดกันเนี่ยกลางคืนได้ยินเสียงกันทำอะไรกัน
กินเหล้าหรือเปล่า ฮะ ให้กินเหล้าหรือเปล่า ฮะโอ้โห พอย้าย ไปมาเปิดเพลง เขากินข้าวเขาจะไปกินข้าวแต่มันดึกแล้ว
ได้ครับปิดเพลงเลย
ครับครับ
นะกิจกรรมมั่วสุมแต่5 คนขึ้นไปผมจับคุณได้นะเนี่ย
โอเคครับครับครับผมครับ
ผมจับคุณได้นะเนี่ย
อ๋อ ขอโทษทีครับพี่
ย้ายเก็บของไปลูกพี่เอาไปกินในห้องไป
ครับผม ของผมก็ต้องก่อน
พอแล้วมันดึกแล้วคนข้างๆก็จะนอนกัน
เก็บหัวไง
เดี๋ยวกินให้อิ่มแล้วค่อยแยกย้าย
อ้าว เออกินไปกินให้เสร็จเลย
เออ กินให้อิ่ม
เหล้ามันก็หมดแล้วเหรอพี่
เรามันหมดผมไม่ได้เรื่องลงเล่าก็ส่วนหนึ่งนะ ประกาศเขาว่าไง
3 ทุ่ม
3 ทุ่มได้ไงนั่งกินข้าวอยู่ตี 1 ตี 2เนี่ย
แล้วก็กินอยู่นะกินอยู่บ้านตัวเองผิดด้วยเหรอครับ
กินอยู่บ้านไม่เกี่ยวหรือคุณจะเอา มั่วสุมกันเกิน5 คน
มั่วสุมอะไรครับ
อยากรู้ไหม
เอา
บ้างนะ
อยู่บ้านตัวเองมั่วสุมได้เลย
คุณอยากรู้ไหม
มันเกิน5 คน
ในบ้านก็ผิดครับ
บ้านผมอยู่นี่ครับว่าจะมั่วสุมได้ไง
ในบ้านก็ผิดครับ
พี่
จบพี่เขามาเตือนก็ดีแล้ว
เขามาเตือนมาดีแล้ว
ผมขอร้องผมขอความร่วมมือนะเนี่ย
ขอบคุณมากครับ
ไม่ผมแปลกใจมาก
หรือคุณให้ผมจับผมจะใช้กฎหมายพูดกับคุณเอาไหม
ไม่เป็นไรพี่
จะมั่วสุมในวันนอนอยู่บ้านผิดด้วย ผมโทรถามพี่
ตำรวจเหรอ
กินข้าวอยู่บ้านผิดด้วยเหรอ
เออไม่ต้องนี่หรอก
ก็พวกผมนอนอยู่นี่ครับห้องอยู่นี่
เอ อ
อยากรู้ว่าจับได้ไหมอยากรู้ไหม
เขาจับได้ตรงนี้มัน
ฮะ
พรบฉุกเฉิน
ประกาศเคอร์ฟิวพอฉุกเฉินพรบควบคุมโรคอ่ะ
พี่
ฮะ
หน้าบ้านตัวเองก็ผิดเหรอ
มันผิดหมดกินในบ้านคุณก็ผิดผมบอกเลย
ผิดหมด
โอเคครับ
มั่วสุมไม่ได้มั่วสุมไม่ได้
โอเคค่ะพี่ขอบคุณ
เกิน
มั่วสุมไม่ได้
ค่ะ
มาคุยด้วยดีๆนะเนี่ย
คน
เข้าบ้านเข้าบ้าน
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับขอโทษที พี่ชายผม
ก็คุยง่ายๆเหมือนสุดรอเนี่ยผมไม่ว่าหรอก
<laughs> ขอบคุณค่ะพี่
ขอบคุณครับเดี๋ยวผมเก็บแล้ว
โทรศัพท์ก็เล่นคุณก็อ่านหน่อยดิประกาศเขาประกาศอะไรมั่งแต่ละอย่าง
มันพรบฉุกเฉินด้วยแหละ
เคอร์ฟิวต่างหากพรบฉุกเฉินส่วนหนึ่งพรบควบคุมโรคส่วนหนึ่ง แม่ก็ไม่ใส่เนี่ยเห็นไหม
เขาห้อง
ครับเอาอะไรนะ
พี่หนิงเอาแฟนพี่เข้าห้องนี่
หรือมาคุยโทรศัพท์กับแม่เลย
เราก็ ไม่เป็นไรพี่
บ้านหลับเลย
ขอบคุณค่ะพี่
ผมก็มาบอกดีๆมา
โอเคค่ะพี่เดี๋ยวกินข้าวอิ่มแล้วแยกย้าย
จริงๆผมไม่ต้องบอกก็ได้นะผมจับเลยก็ได้นะตอนนี้
ขอบคุณมากครับขอบคุณจริงครับพี่
มันชัดเจนอยู่แล้วในวิดีโอผมอะ5 คนกินข้าวเปิดเพลง
มัน
เหล้าหมดไม่เป็นไร
ก็นึกว่ามันยังอยู่ใน
มันผิดมันผิดครับมันผิดแต่นี้มันผิดหมดนะ
ไปครับ
นึกว่ามันอยู่ในหน้าบ้านผมก็คิดว่ามัน
ไม่ได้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 เลย
ไม่นี่ไงครับขอบคุณมากครับที่
โอเคค่ะพี่
กิจกรรมทุกอย่างตั้งแต่5
เตือนครับ
คนขึ้นไปนะกินเหล้ากินยากินเบียร์กินข้าวต่างๆนานาห้าม แล้วมันดึกแล้วอย่างดึก
เกิน 5 คนแล้วครับ
ดึกมันห้ามหมดน้องตอนนี้
สี่คนสี่คน
มันห้ามหมดมันห้ามหมด
สี่คนหรือสามคนเนี่ยถ้าจำไม่ผิด
เขาให้เว้นระยะ2 เมตรนู่น
แล้วไอ้ยาผมมาเนี่ยแมสก็ไม่ใส่กันเห็นไหม
กินข้าวให้ใส่ไงพี่
ไม่เป็นไร
อันนี้ผมไม่รู้ผมถึงบอกกิจกรรมไม่เกิน5 คน
กินไม่กินในห้องจะกินผมไม่ว่าแต่ให้เงียบแต่ให้ดีคือนอนไปนอนดีกว่า นอนไปเถอะนอนดีกว่าดึกแล้ว จริงๆผมไม่อยากขึ้นมาคุยเยอะผมจะแค่จะมาดูว่ากินเราก็แยกย้ายแค่นั้นจบผมไม่ต้องการเสียงอะไรนะ
ขอบคุณมากครับพี่
แค่นั้นนะเนี่ยคุยดี ไปคุยรู้เรื่องผมไม่ต้องมาทะเลาะไม่ต้องอธิบายเยอะ
ขอบคุณมากครับ
ดึกแล้วคนอื่นเขานอน วงสุราส่งเสียงดังโซนสื่อนะประชาสัมพันธ์ให้แยกย้ายกัน
จะเป่าบทสุราส่งเสียงดัง ประชาสัมพันธ์ให้แยกย้ายไปสู่ที่การ